I want to go to the Tiger Zoo. I want to go to the Tiger Zoo. ผมอยากไปสวนเสือ ผมอยากไปสวนเสือ Where is it far? Where is it far? อยู่ที่ไหน ไกลหรือเปล่า อยู่ที่ไหน ไกลหรือเปล่า It's close to Sriracha. It's close to Sriracha. ใกล้กับศรีราชานี่เอง ใกล้กับศรีราชานี่เอง Drive for 1 hour. Drive for 1 hour. ขับรถไปประมาณ1ชั่วโมง ขับรถไปประมาณ1ชั่วโมง Not so far. Let's go. Not so far. Let's go. อ๋อ ไม่ไกล ไปกันนะ อ๋อ ไม่ไกล ไปกันนะ Get ready in 15 minutes. Get ready in 15 minutes. เตรียมตัวให้พร้อมใน 15 นาที เตรียมตัวให้พร้อมใน 15 นาที Give me time to get dressed. Give me time to get dressed. ขอเวลาแต่งตัวหน่อย ขอเวลาแต่งตัวหน่อย Okay, I'll pick you up. Okay, I'll pick you up. โอเค เดี๋ยวผมไปรับ โอเค เดี๋ยวผมไปรับ Near the Tiger Zoo, there is a seafood restaurant too. Near the Tiger Zoo, there is a seafood restaurant too. ใกล้สวนเสือมีร้านอาหารทะเลด้วย ใกล้ใกล้สวนเสือมีร้านอาหารทะเลด้วย After visiting the Tiger Zoo, let's go to eat. After visiting the Tiger Zoo, let's go to eat. หลังจากเที่ยวสวนเสือ ก็ไปกินกัน หลังจากเที่ยวสวนเสือ ก็ไปกินกัน I used to eat here. I used to eat here. ผมเคยไปกินที่ร้านนี้ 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ